ประวัติครูบาศรีวิชัยสิริวิชโยนักบุญแห่งล้านนาไทย เสนอ ตอนที่8เรื่องสมเด็จพระสังฆราชทรงเมตตาครูบาศรีวิชัย หลังจากพระสังฆราชได้รับรายงานการไต่สวนจากกรมหมื่นชินวรสิริวัฒน์ พระญาณวราภรณ์และพระธรรมไตรโลกาจารย์แล้วก็สำเนาพระดำรัสสั่งคำวินิจฉัยดังนี้ สำเนาพระดำรัสคำวินิจฉัย ได้อ่านรายงานของกรมหมื่นชินวรสิริวัฒน์ กับพระญาณวราภรณ์ พระธรรมไตรโลกาจารย์ ร่วมกันเป็นคณะกรรมการพิจารณาเรื่องพระศรีวิชัย วัดบ้านปาง อำเภอลี้จังหวัดลำพูนแล้ว คณะกรรมการไม่ได้พิจารณาข้อกล่าวหา5ข้อเบื้องต้น ด้วยเห็นว่าพระศรีวิชัยสารภาพ และรับโทษแล้วนั้น เพ่งโดยฐานเป็นการล่วงแล้วไม่จำเป็นต้องพิจารณา แต่เมื่อเพ่งถึงยุติธรรมและความเป็นธรรมอย่างต่อไปแล้ว ควรวินิจฉัยด้วย ข้อ 1 พระศรีวิชัย ตั้งตัวเป็นพระอุปัชฌายะเอาเอง บวชกุลบุตรโดยไม่มีใบอนุญาตนั้น มีความผิดต่อคณะโดยแท้ เจ้าคณะลงโทษกักตัวพระศรีวิชัยไว้ให้ อยู่กำหนดถึง2 ปีนั้นแรงเกินไป เช่นนี้ตามธรรมเนียม ที่เป็นมา เราเป็นผู้สั่งลงโทษเอง คดีนี้เจ้าคณะหนเหนือสั่งตามลำพังตนเองก็ไม่ผิดดอก แต่ถ้าคำสั่งของเราการลงโทษจะเป็นโดยพอดีข้อ2ตกไป ข้อ3เจ้าหน้าที่ฝ่ายอาณาจักร เรียกประชุมคณะสงฆ์ เพื่อตักเตือนให้รู้ระเบียบการคณะสงฆ์และทางราชการพระศรีวิชัยไม่ไปนั้น ถ้าเขาบอกเธอให้เจ้าคณะแขวงเป็นผู้บอกนัดพระศรีวิชัยเป็นเจ้าสำนักปกครองคณะสงฆ์หมู่หนึ่ง และไม่ได้แจ้งข้อขัดข้องที่จะไปมิได้มีความผิด แต่ถ้าลำพังเจ้าหน้าที่ฝ่ายอาณาจักรเรียกประชุมเอง พระศรีวิชัยไม่ไป จะยกเอาความเป็นผิดไม่ได้ ข้อที่4ทางราชการเป่าร้องให้วัดทั้งหลายตามประทีปตีฆ้องกลอง ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกสมโภช พระศรีวิชัยไม่ทำตามนั้น การตามประทีปตีฆ้องกลองเป็นกิจอันพึงกระทำด้วยความมีแก่ใจทางราชการเป่าร้องก็เป็นแต่เพียงนัด ถ้าเป็นการบังคับแล้ว ผิดทางไม่เป็นพระเกียรติยศ พระศรีวิชัยไม่ทำตาม ไม่ควรยกขึ้นเป็นความผิด ข้อที่ 5 วัดทั้งหลายขัดขืนต่อความปกครองของเจ้าคณะแขวง เจ้าคณะยกเป็นความผิดของพระศรีวิชัยนั้นหาถูกไม่ชอบแต่จะเอาความผิดแก่เจ้าอาวาสทั้งหลายนั่นเอง ทั้ง5ข้อนี้ดูเป็นไปในต่างคราวกัน เจ้าคณะจักเอาโทษควรจะยกขึ้นว่าในคราวที่ทำ ไม่ยกว่าในคราวนั้นๆมาประมวลชี้ขึ้นว่า และลงโทษในคราวเดียวกันอย่างนี้ไม่เป็นหลักฐาน คนทั้งหลายเห็นว่าข่มเหงพระศรีวิชัย อันที่จริงดูเหมือนจะระแวงตามหน้าที่ฝ่ายอาณาจักรว่าเป็นผีบุญ จะยกความผิดทางนั้นไม่ถนัด จึงหยิบเอาความผิดทางนั้นมาประมวลเป็นสาเหตุลงโทษ เพื่อจะได้เอาตัวมากักไว้เท่านั้น เพราะมีผู้คนติดตามมามากอย่างนี้ยังไม่ได้ทำการอันจัดเป็นความผิดทางอาญาแผ่นดินหรือทางพระศาสนายังเอาโทษไม่ได้ เมื่อถูกลงโทษโดยมิบังควร นอกจากผิดยุติธรรมคนทั้งหลายผู้สงสารย่อมเห็นความชอบของเธอ และนับถือมากขึ้น ครั้งโบราณกาลเช่นนี้เป็นไปรุนแรงถึงเป็นสาเหตุตั้งศาสนาขึ้นใหม่ก็ได้เคยมีมาแล้ว ข้อที่678คณะกรรมการวินิจฉัยว่า พระศรีวิชัยไม่มีความผิด เจ้าคณะลงโทษเกินไป ควรปล่อยพระศรีวิชัยกลับไปสู่ภูมิลำเนาของตนนั้นชอบแล้ว แต่ถ้าจะปล่อยให้กลับไปตามลำพัง เจอเข้ากับเจ้าคณะไม่ได้ จักแต่เตรอยู่ควรจัดส่งขึ้นไปตามเดิม ถ้าไม่ควรก็จงให้มีสังกัดอยู่วัดใดวัดหนึ่ง ที่พระศรีวิชัยพึงเลือกได้ตามชอบใจ กรมหมื่นชินวรสิริวัฒน์จงสั่งตามนี้ลงพระนาม กรมหมื่นวชิรญาณวโรรส หลังจากนั้นสมเด็จพระสังฆราชยังทรงได้ปรารภเกี่ยวกับเรื่องครูบาศรีวิชัย กับกรมหมื่นชินวรสิริวัฒน์จากนั้นกรมหมื่นชินวรสิริวัฒน์ได้สั่งให้พระครูปลัดสัมพิพัฒน์พรหมจริยาจารย์วราชบพิตรนำเรื่องราวข้อมูลข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการตัดสินวินิจฉัยอธิกรณ์ครูบาศรีวิชัยไปตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์บางกอกไทยอีกครั้งหนึ่ง รวมระยะเวลาในการไต่สวนความผิด ของครูบาศรีวิชัย2 เดือนกับ4 วัน คณะกรรมการลงความเห็นว่า ครูบาศรีวิชัยเป็นผู้บริสุทธิ์ ไม่มีความผิดตามข้อกล่าวหา องค์สมเด็จพระสังฆราชเจ้า ทรงเฝ้าดูครูบาศรีวิชัยตลอดเวลา ความซื่อสัตย์อ่อนโยน และพูดตรงไปตรงมาของครูบาศรีวิชัยทำให้องค์สมเด็จพระสังฆราชทรงเมตตาอย่างล้นพ้น จึงได้พระราชทานเงินส่วนพระองค์จำนวนเงิน60 บาท มอบให้ครูบาศรีวิชัยเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางกลับ ยิ่งกว่านั้นยังทรงฝากฝังเจ้าผู้ครองนครลำพูน ให้ดูแลครูบาศรีวิชัยอีกด้วย ด้วยความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ ที่องค์สมเด็จพระสังฆราช ทรงมีต่อครูบาศรีวิชัยด้วยดีตลอดระยะเวลาในการสอบสวน ก่อนออกเดินทางกลับเมืองลำพูนครูบาศรีวิชัยได้เข้ากราบลาองค์สมเด็จพระสังฆราชเจ้าและรวบรวมปัจจัยเงินทองที่ศรัทธา นำมาถวายทำดอกไม้เงินดอกไม้ทองและเครื่องอัฐบริขารไปถวายสักการะพระแก้วมรกตณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม นอกจากนั้น องค์สมเด็จพระสังฆราชเจ้าทรงเมตตาได้โปรดให้รถยนต์เป็นพาหนะ นำครูบาศรีวิชัย นำดอกไม้เงินดอกไม้ทองไปนมัสการพระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐม ในวันที่ 21 กรกฎาคม พุทธศักราช 2463 ครูบาศรีวิชัย เดินทางจากกรุงเทพกลับสู่เมืองลำพูน ก่อนออกเดินทางได้มีศรัทธาประชาชน ผู้เคารพนับถือครูบาศรีวิชัยจำนวนมาก พากันมาส่งท่านอย่างคับคั่ง ผิดจากตอนแรกที่ท่านเดินทางมา ในฐานะนักโทษแต่วันนี้ ท่านเดินทางออกจากกรุงเทพอย่างผู้บริสุทธิ์และมีอิสรภาพ ท่านเดินทางโดยรถไฟ ถึงจังหวัดพิษณุโลกพักค้างหนึ่งคืนจากนั้นเดินทางต่อไปสู่เมืองลำปางหยุดพักแรมที่วัดนากวมหนึ่งคืน ศรัทธาประชาชนเมืองลำปาง พอทราบข่าวว่า ท่านเดินทางมาถึง ต่างก็เดินทางมาเยี่ยมเยือนนมัสการท่าน ที่วัดนากวมอย่างคับคั่ง ต่างชื่นชมในกิตติศัพท์และคุณงามความดีของท่าน ทางวัดบ้านปาง พระภิกษุสามเณรหลายๆวัดประชาชนชาวบ้านชาวเขาชาวดอยหลายเผ่าหลายเชื้อชาติภาษา ได้จัดพิธีบายศรีสู่ขวัญ ต้อนรับการกลับมาของท่านอย่างใหญ่โตมโหฬาร ฉลองกันอยู่หลายวันหลายคืนทุกคนเรียกว่าผู้วิเศษ เมื่อครูบาศรีวิชัย พ้นข้อกล่าวหาอธิกรณ์อันใหญ่หลวงมาแล้ว แสงแห่งธรรมะ คุณงามความดี ก็เริ่มแผ่ขยายขึ้นเป็นทวีคูณ ประชาชนหลายอำเภอหลายจังหวัดในภาคเหนือ ต่างชื่นชมชื่นชอบในเกียรติคุณในชื่อเสียงของท่าน ต่างอยากใคร่พบอยากกราบไหว้นมัสการพระศรีวิชัย พระผู้มีรูปร่างบอบบาง แต่สมถะ ด้วยความมุ่งมั่นศรัทธาในพระพุทธศาสนา แม้ประชาชนส่วนมากมองเห็นว่า ท่านถูกกลั่นแกล้งนานาประการ แต่ท่าน ก็ไม่ได้ย่อท้อ ผิดกับรูปร่างของท่าน ซึ่งดูน่าจะอ่อนไหว เพราะความบอบบางภายนอกที่เห็นได้ชัดเจน แต่จิตใจของท่านสูงส่งสุดจะอย่างนัก หลังจากท่านกลับสู่วัดบ้านป่างแล้วตอนนั้น ท่านอายุได้ 42 ปี ครูบาศรีวิชัยหาได้ย่อท้อ หรือทะเยอทะยานเกินไปกว่าพระสงฆ์ธรรมดาธรรมดาไม่ ตรงกันข้ามท่านกลับมีท่าทีสงบนิ่ง จริงจังแน่วแน่ มุ่งมั่น ทำนุบำรุงบวรพุทธศาสนา ดังที่ท่านเคยมุ่งหมายเอาไว้